สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสวนทุเรียนทุกท่านวันนี้วันเสาร์เล่าทุเรียนผมจะมาคุยเรื่องการเปิดตาดอกทุเรียนในภาคอีสานก่อนที่จะไปรับชมนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพราะว่าช่องของผมเป็นช่องการเกษตรคนทำเกษตรต้องไม่ขาดทุนคนทำเกษตรต้องมีความรู้กดติดตามให้ครบหนึ่งแสนนะครับคนที่ทำทุเรียนที่จะเปิดตาดอกเนี่ยเขาต้องเตรียมตัวยังไงเบื้องต้นนะครับต้องให้ปุ๋ยนะครับให้ปุ๋ยทำใบฉีดฮอร์โมนนะครับนี่มาดูใบดูฝั่งนี้ก็ได้นะครับถ้าใบใหญ่ใบหนาแบบนี้เนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยดูดูใบเลยครับเห็นไหมถ้าใบใหญ่ใบหนาใบแบบนี้เนี่ยสักสองรุ่นพอถึงฤดูที่จะเอาดอกเนี่ยมักจะมีปัญหายอดไหลมีแน่นอนครับคือถ้าท่านทำปัญหาว่ามียอดเดินยอดไหลนะครับที่สวนผมจะใช้ตัวนี้นะผมจะใช้ตัวนี้ฉีดเพื่อให้ใบแก่เร็วปลานิลทองซิลเวอร์โกนี่ครึ่งกิโลน้ำสองร้อยลิตรนะครับฉีดเพื่อไม่ให้ยอดเดิน ฉีดเพื่อให้ใบแก่เร็วตัวนี้จะทำให้ใบแก่เร็วนี่นะครับปลานิลแมกนี่จะมีแมกนีเซียม หกเปอร์เซ็นต์ มีซิงค์อ่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผลพืชทุกชนิดที่มีเมล็ดเนี่ยถ้าขาดซิงค์จะไม่ออกดอกนะครับฉีดให้แก่เร็วฉีดให้หยุดยอดฉีดให้ใบตันนะครับห่างกันสักห้าวันครั้งเจ็ดวันครั้งฉีดสองครั้งได้สามครั้งได้นะครับที่สวนผมไม่ได้ใช้แพ็คโคนะครับไม่ใช้แพ็คโคเพราะว่าถ้าเป็นมือใหม่อาจจะใส่เข้มไปถ้าใส่แพ็คโคมากเกินไปอาจจะทำให้หยุดยอดพอหยุดยอดแล้วพอเราจะเปิดกระตุ้นให้แตกใบอ่อนไม่แตกทีนี้จะกลายเป็นต้นโทรมกิ่งแห้งยอดแห้งนะครับทีนี้พอเราทำใบเราเริ่มใบเริ่มตันแล้วคนที่จะเปิดตาดอกเขาต้องทำยังไงพอใบเริ่มตันเขาจะเริ่มฉีดแล้วฉีดฮอร์โมนบำรุงดอกฉีดฮอร์โมนเปิดตาดอกไว้ห่างกันเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งฮอร์โมนตัวนี้นะครับผมแนะนำเลยนะครับฮอร์โมนตัวนี้นะครับคู่หูตัวนี้นะครับไอไอนินแคลพัทมันจะมีแคลเซียมมีโบรอนช่วยในการผสมเกสรได้ดีเขาเรียกว่าผู้ช่วยในการผสมเกสรแต่ตัวนี้จะกระตุ้นการออกดอกนะครับอ่าลองดูนะครับที่สวนผมฉีดติดต่อกันสักสามรอบนะครับผมก็จะเริ่มแต่งกิ่งคราวนี้แต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยบางคนถามว่าใบที่อยู่ข้างล่างนี่ควรจะกวาดออกไหมแต่ถ้าดินแห้งเร็วก็ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าดินแห้งช้าเป็นดินที่อุ้มน้ำนี่ผมแนะนำให้กวาดนะครับวิธีกวาดกวาดแบบนี้เลยนะครับกวาดนี่เพื่อให้มันแห้งเร็วท่านผู้ชมมาดูเลยครับเข้ามาดูเลยถ้าเราไม่กวาดเนี่ยความชื้นมันจะสะสมเห็นไหม อ่าเวลาเรากักโศกนี่นะครับนี่เห็นไหมถ้าเราไม่กวาดออกมันจะแห้งช้า ผมแนะนำกวาดให้เลยใบออกมาเลยครับ แล้วทำไมไม่เอาไปเผาทิ้งผมไม่เผานะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับ เวลาเรากักน้ำเนี่ย มันจะแห้งเร็ว นะครับ เนี่ยเนี่ยนะครับมาดูเลยนะครับ พอเรากวาดใบออกนี่นะครับมันจะแห้งเร็วพอแห้งเร็วเนี่ย ไอ้พวกนี้จะส่งสัญญาณขึ้นต้นเลยพอขาดน้ำเนี่ยธรรมชาติต้นไม้เราแกล้งเขาเขากลัวเขาตายเขาก็จะออกดอกนี่คือการเปิดตาดอกโดยอาศัยธรรมชาตินะครับเขาเรียกว่าแกล้งต้นไม้ คราวนี้หลังจากที่เรากวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่นะครับสิ่งที่ชาวสวนต้องเข้ามาดูทุกวันคือดูใต้ท้องกิ่งสำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับท่านจะได้ความรู้ว่าทำใบให้ได้สองรุ่นสามรุ่นฉีดฮอร์โมนช่วงช่วงให้ปุ๋ยฉีดฮอร์โมนทำใบให้ใบใหญ่ใบหนาพอจะเข้าฤดูกาลผมแนะนำให้ฉีดตัวหน้าห้าตัวกลางยี่สิบตัวท้ายสามสิบกับแมกนีเซียมฉีดเพื่อหยุดยอดฉีดเพื่อให้ใบแก่พร้อมกันฉีดเพื่อให้มันใบตันนะครับพอใบเริ่มตันเราก็ฉีดฮอร์โมนเปิดตาดอกไว้เลยครับไม่เป็นไรถ้าไม่มีฝนนะฉีดได้เลยเจ็ดวันครั้งเจ็ดวันครั้งสักสามรอบคราวนี้ก็มาแต่งกิ่งเหมือนผมแต่งกิ่งนะครับแต่งกิ่งได้เลยแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็มากวาดใบไว้พอกวาดใบแล้วต้องดูฝนฟ้าอากาศถ้าฝนทิ้งช่วงเราก็เริ่มกักโศกได้ลมหนาวไม่มาก็ไม่ไม่เป็นปัจจัยหลักแต่ถ้ามีลมหนาวโชยมานี่ตัวนี้เยี่ยมเลยนะครับยิ่งมาเร็วนะครับผมหวังว่าท่านผู้ชมจะได้ความรู้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ